นะฮะ
โอเค
ต่อเนื่องนะฮะ
เอ่อพี่พี่ทีมงานพร้อมนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง สองเริ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เติบตึบเติบตึบเติบตึบเติบ
อ้าว
เฮ้ย มันจะพอหรือเปล่า
เอ้
ไม่เป็นไรก่อนเราศึกษาก่อนเราศึกษางานศึกษางาน
ยใช่หรือว่า ผมรู้ผมรู้เลยว่า
อันตะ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 
นี่คุณเคยเป็น bellboy เหมือนผมไง นี่ นี่
เฮ้ย สมแล้วที่เป็น bellboy
โอ้โหใช่เปล่า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอเหมือนเกมนี้เลยนะเตอร์ตริสเตอร์ตริสมีใครทันเตอร์ตริสปะ
เกมอะไรน้องชาย
เตอร์ตริสอะ
คืออะไรอ่ะ
เตอร์ตริสอะ
ตัวตัวสี่เหลี่ยมโอ้ยคุณก็เกิดทัน
เออ
ผมเล่นแต่ไอเกมระเบิดคลิกคลิกเมาเมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วสอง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 
ไม่ อ๋อไม่ใช่ไม่ต่อ
เอ้าผมไปแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อมันต่อเลยใช่ไหม
ฐานสองฐานสองครับผมขอขอโจทย์หน่อยฮะขอโจทย์หน่อยฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
จังหวะนี้นะครับโจทย์โจทย์
จังหวะนี้จะเปิดฝาครอบที่มีเป็ดเหลืองมากระรองที่คาดผมรูบิกผ้าปิดตากุญแจแก้วไวน์เริ่ม
โอ้ยยากแล้ว เจอไหมเจอไหมเจอไหม
ไม่ใช่ต้องปิดด้วยต้องปิดด้วยต้องปิดด้วยเปิดแล้วต้องปิดเปิดแล้วต้องปิด
ปิดด้วยนะครับถ้าไม่ใช่ปิดนะครับปิดไม่ใช่
มี
มีกุญแจไหมเหรอ
เจอถุงแล้ว
อันนี้เป็นเหลืองเป็นเหลือง
คุณคุณเอ้า
เป็นเหลืองรู้เลยนะครับว่าเอามาจากออฟฟิศนะครับ
หวีป่ะ
อันนี้แก้ววายปะ
มีหวีป่ะมี
ไม่
อันนี้แก้ววายปะ
แก้วไวน์มี
ไม่ไม่หรอนี่อันนี้
นี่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 
อ๋อ
เอาปิดปิดปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ที่คาดที่คาดผมคืออันนี้
เป็นเหลือง
อันนี้ครบยังเนี่ย
เป็นเหลือง
เฮ้ยมีมีมีแพนด้ามีแพนด้ามีหมีแพนด้าด้วยมีหมีแพนด้าด้วย
อันนี้หวีมีป่ะ ผ้าปิดตาผ้าปิดตาผ้าปิดตา
รูบิก
เฮ้ยมีรูบิกด้วย
ครบแล้ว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 
เอาครบแล้วครบแล้วไปสิ
มีรูบิก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปสิเอาเอางงกันหมดเลยเอา
จัดทาง
สิไปไหนเดี๋ยวไปไหน
แกวางที่เดิมก็ได้แก
แกจะเอาไปไหนอะ
แกเหมือนแกแกมีธุระเหมือนกันนะ
มีธุระ
ครบแล้วพี่เกินแล้ว
อ้าวนึกว่าต้องใส่ให้เต็มเอามา
ไปอย่าลืมซิกแซกนะครับ
สิ่งช้างนะครับซ้ายขวาซ้ายขวามันเลื้อยเป็นงู
ซิกแซกนะครับ
นี่เรื่องนี้เรื่องนี้ถนัดเรื่องนี้ถนัดนี่นิดมา
เลื้อยเป็นงู
นี่
นี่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 อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
โค้งหน่อยครับโค้งหน่อย
ว้าว
พี่กันเราต้องทำไงดีอะ
ทำอะไรน้องชาย
กำลังนึกอยู่
โดยกฎข้อต่อไปก็คือห้ามใช้วิธีซ้ำ
เอาละครับจังหวะ
เอ๊ะ
เฮ้ยยังไงครับยังไง
โค้งหมดปะ
อองลีผ่านโค้งแรกมาแล้วจะจำจะจำขึ้นไปยังไงจะจำโอ้จำขึ้นมาแล้วอองลีโดดลงบ่อไปแล้วอองลีโดดลงบ่อไปแล้ว
กุญแจทองกุญแจทองกุญแจทอง
อองลีเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วนี่ไง
เฮ้ยใช่หรือเปล่า มันอาจจะมีทองที่สว่างกว่านั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ต้องวิ่งกลับไปกดกระดิ่ง
เฮ้ย
อุ้ยวิกเตอร์ถ้าเมื่อกี้เราไม่พูดนี่เขาไม่รู้เลยนะ โอ้วิกเตอร์เป็นเป็นเด็กที่มีน้ำใจมาก
หยุดเวลาครับหยุดเวลาครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ขี้โกงมันเนี่ย
เอาจริง
เมื่อกี้ขี้โกง
ผมอยากรู้ว่าทีมคุณถ้าวิกเตอร์ไม่พูดคุณจะเดินไปกดกระดิ่งกดกริ่งปะ
I love you.
ไม่ไม่
นี่แหละ
นี่แหละเห็นปะ
นี่แหละหลานยายที่น่ารักที่สุด
หลานยายเป็นเด็กดี
โอเค มา
แกไปไหนน่ะ
เดี๋ยวเราค่อยประกาศเวลาไหม
เรา เราเข้าประกาศเวลาดีกว่าเรามาดูทีมต่อไปดีกว่าว่าเขาจะทำยังไง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ได้ครับงั้นทีมต่อไปเราเตรียมตัวแล้วเรามา standby วางแผนกันดีกว่ามา
ซึ่งเอาจริงอันนี้
ถูกต้องน้องชาย
นะ
ถ้าแพ้
ผมอยากรู้ว่า
น่าอายนะเพราะว่าเขาเห็นแบบแบบแผนของเห็นแล้ว
ผมอยากรู้ว่ามันมีกุญแจทองเยอะป่ะตรงนู้นอ่ะ
มีอันเดียวมีอันเดียว
มีอันเดียวมีอันเดียว
โอ้เดี๋ยวผมฝากให้พี่เขาไปเก็บให้
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
อะไร
วิกเตอร์เขาอุตส่าห์เตือนเรื่องกลิ่งอะ เอาเราไปคืนเอาไปคืน
ตอนนี้โยนจากตรงเนี้ยเพื่อมัน feel สามแต้มอ่ะ
อย่าเพิ่งขายขายหน้า
โอเคครับ
ตอนโอลิมปัสผมก็ชูดไม่ลง
เราเอาไม้ไว้ไหนดีพี่ชาย ถือไปเลย
เอ้า เราจะถือทำไมน้องชายเราเล่นเกมเราก็วางไม้สิ
เออ ปักมือด้วยนะ ผมชอบการเอาทิชชู่มาวางรองก่อนนะครับ เพราะว่าไม้พี่กันนี้เป็นสีส้มนะครับ เฮ้ยอองลี <laughs>
โอ้ย ขอโทษด้วยนะครับขอโทษขอโทษแทน ขอโทษแทนลูกอองด้วยครับเพิ่งสามขวบ
วัยกำลังซนนะผมบอกนะ
ครับผมไม่โกงหรอกเป็นเด็กดีพอ
อองลีอย่าอย่าทำ ไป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 
เฮ้ยมันไม่เนียนเลยว่ะพี่
มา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 เขาจะเริ่มแล้วอองลีมามามา ลุกมานี่เร็ว
เหนื่อยกว่าเต้นอีก
มา
โอเค ทีมนี้พร้อมไหมฮะ
ทีมนี้คือตั้งใจคือไม่แฟร์ทุกคน
จริงๆทีมนี้เริ่มเริ่มจริงเขาจับกระเป๋าแล้วคือเริ่มมาสักพักนะ
ทุกคนฟังนะความไม่แฟร์คือรู้ปะ
คือ
คือจริงๆคุณว่าจะบอกว่าให้ระวังไหมแต่คุณกลัว user เหงาเพราะถ้าเล่นไปพูดไปมันจะมีความสนุก enjoy มากกว่า
เฮ้ยคุณต้องพูดด้วยดิพี่กัน
ใช่เพราะจริงๆจริงๆพวกเราก็พูดไปเรื่อยๆแล้ว
เออทุกคนจะต้องถือไมค์ตลอดเวลา
entertain คนดูเนาะ
เฮ้ย ไม่โอเคเลยนะแบบเนี้ย ไม่โอเคเลยนะแบบเนี้ยอ่ะไม่ไม่อ่ะไม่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 
ไม่โอเคนะก่อนทำไมไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนต้องพูดด้วยนี่ต้อง
ทุกคนต้องถือไมค์นะทุกคนต้องถือไมค์
ใช่
ไม่คือจะเล่นให้เหมือนทุกอย่างที่ผมเล่นไปเมื่อกี้
นะ ใช่ใช่ทุกอย่างต้องเหมือนกันนะไม่โอเคนะ
ไม่งั้นมันจะไม่มีความแฟร์เกิดขึ้น
ได้เลย
คุณต้องทำเป็นลืมด้วยว่าต้องมากดกระดิ่ง
ได้ เริ่มเลยดีกว่า
มา โดนเส้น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 
มาพร้อมมากพร้อมมาก
มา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 
เร็วมันกระโดดขึ้นมาแล้ว
โอเคครับทีมแพ้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
นับให้หน่อยโจ
โอเคโอเคครับ
โจ
ถ้าทีมแพ้พร้อมแล้ว เวลาคุณจะเริ่มในสาม สอง หนึ่งไปครับ เฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย ไอ้ผมว่าคู่สีมันไม่ค่อยใช่นะพี่กัน
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ผมว่าคู่สีมันผิดนะอันเนี้ย ไม่กระเป๋ามันเลอะนะข้างล่างข้างล่างอะกระเป๋ามันเลอะนะอันเนี้ย ข้างล่างเนี่ยเลอะนะ
ไอ้ผมว่าอันนี้ต้องใส่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เฮ้ยกระเป๋านี้มันจะตกมันจะตกมันจะตกผมช่วยผมช่วยผมช่วย
คืออยากโกงกันอย่างนี้ได้ป่ะไม่โอเค น้อยอ่ะทุกคนโอเคกันปะเนี่ยไม่ไม่ดีเลยอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
มามาช่วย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 เหลือ มามาช่วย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 
คือสงสารอ่ะ
เฮ้ยทำไมใครทำ
เฮ้ยยังไม่เสร็จเหลือใบนี้เหลือใบนี้ช่วยไหม
พี่คิมใครทำอะไร
เอา แย่จังทำไมอ่ะ
จัดให้
เอาไปไปฐานที่สองฐานที่สอง
พี่เดียว ใครทำอ่ะ
สิ่ง สิ่งที่ทีมนี้ต้องหานะครับก็คือฝาครอบที่มีอมยิ้มสบู่ก้อนถ้วยกระดาษซองจดหมายผ้าเช็ดเปื้อนช้อนส้อมและยางรัดผมฮะเริ่มฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้
มีมีกุญแจ มีเอ่อ มีพ็อกซี่คอร์ด
มีตะเกียบด้วยมีตะเกียบด้วยมีตะเกียบ มียางมัดผมนะ
อย่างหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอัน
เปล่าก็มีเจ็ดอย่างนะ สองสี่หกแปดนี่มีแปดอย่างนะ
มีแบบอ้าวอะไร
มีแปดอย่างนะอะไรเกินมาอะไรเกินมาอะไรเกินมา
อะไรสุดก็ถูกแล้วก่อนเพื่อน
ถูกแล้วถูกแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบยังเฮ้ยแน่ใจไหมพี่
ครบแล้วครบแล้ว
ดูอีกรอบไหม
ไม่ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
อันนี้อันนี้ต้องเต็มประมาณตะกี้เล่นไปประมาณนี้นะข้างล่างมีอยู่อีกสามผ่านนะ
ประมาณสิบอันนะพี่สองสี่หก
หก
เฮ้ยอันนี้ซ้ำแล้วไหมบอเวทอ่ะ
สี่สามสี่สาม
กติกาที่สองคือหลังจากเล่นเสร็จให้ทำงี้
ครบแล้วสิบ
โอเคไหม เฮ้ยเหมือนลิงอีกเดี๋ยวก็ว่าเหมือนลิงอีก
เฮ้ยทำไมกลวยมันใกล้ขึ้นอะ
ล่วงก็คือต้องกลับไปเอา
เล่น
โอ้เปล่า
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอาจริงผมว่าเราได้ทีมชนะแล้วครับตอนนี้
เอางี้นะเอางี้นะเอางี้เอางี้เอางี้ผมรัดให้ผมรัดให้คุณไปหากุญแจเลยคุณไปหากุญแจเลยกุญแจเลยกุญแจเลยได้เว้ยได้เว้ย
เดี๋ยวลื่นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีมันมีหลายทองมันมีคนละเฉดมันคนละเฉดอันนั้นคนละเฉด
นี่อะผมให้สองเฉดเลย
นี่มันมีคนละเฉดมันมีหลายเฉดอันนั้นอันนั้นอันนั้นถูก
มันมันอันเดียวกันป่ะฮะ
อันนั้นถูกอันนั้นถูกอันนั้นถูกอันที่พี่กันถือถูก
มันทองเหมือนกันนะพี่ชาย
แสดงว่า
กดกิ่งกดกิ่งลง
กุญแจจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
กดกิ่งแล้วกิ่งอยู่ไหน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 
ตายแล้ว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 
กิ่งอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้ว
ถูกแล้วไงเมื่อกี้ถูกแล้ว โทษนะ เหนื่อยมากเลยอ่ะ พี่ชาย โอ้ คุณทำเนสเวลเวทผมแบบนี้แค่ผมจะเต้นต่อยังไงเนี่ย
โอ้โหก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเพื่อนขอร้องอย่างงอแง
โอ้ ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้
ฟ้าชมพูละสิท่า มาพวกเรามาประกาศผลคะแนนกันดีกว่านะครับตอนนี้เป็นเอกฉันท์มากมายนะครับ
ประกาศดีกว่า
เพราะว่าเราเล่นเกมจบกันไปแล้วนะครับกับสองทีม
เราแพ้แน่ๆเลยอ่ะรู้สึกอ่ะ
ทีมอ่ะทีมชนะนะครับ ทำเวลาไปได้ สองนาทีสิบแปดวินาทีครับ ส่วนทีมพวกเรา ส่วนทีมแพ้นะครับ
ทำเวลาไปได้ทั้งสิ้น
สามชั่วโมง ไม่ใช่สามนาทีห้าวินาทีครับ
และทีมที่ชนะก็คือทีมที่ชนะครับ
แล้วไงหรอชนะแล้วได้อะไรหรอชนะแล้วได้อะไรหรอ
ชนะเราก็ไม่โดนบทลงโทษไงเพื่อน
มีบทลงโทษเดี๋ยวเพื่อน
นี่ไงเขาเขียนว่า
มีบทลงโทษไง
ทีมไหนที่แพ้จะโดนใส่ชุดมาสคอตและจะใส่ตอนเพลงช่วงสุดท้ายให้ติดตามกันให้ดีอ่ะ
อยากเห็นไหมจ๊ะ
เอ้ยอันนี้เขาบอกเราปะ
เขาบอกเรา
เขาบอกเรา
เอ่อทุกคนครับ
เขาให้บอกทุกคน
อ๋อ
หลักฐานเราก็เห็นกันอยู่นะฮะ
พี่เอาจริงนะเมื่อกี้ตรงกระเป๋าผมก็ช่วย
ผมก็ช่วย
โห ช่วยได้มาก
ไม่แต่ดีนะครั้งนี้ไม่หักมุมนะอาเขตชอบหักมุมนะแต่ก่อนอ่ะ
จริง
ไม่แน่
จะต้องเป็นทีมชนะหรือทีมแพ้
เขาอาจจะกำลังหาวิธีเปลี่ยนอยู่
อันนี้หัก
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ยพี่เอาไปหน้าจอหายพี่
เอาเขาเปลี่ยนเลย
อ๋อโอเค
โอเคโอเคโอเค
เอาล่ะไม่เป็นไรเราส่ง
แต่
part ช่วงเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมเล่นเกมจนแบบเสื้อต้นอันนี้ผมเปียกแล้วเนี่ย
ใช่เราก็เลยทำไมต้องทำอะไร
ผมอยากเปลี่ยนเสื้อแล้ว
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
อยากเปลี่ยนเสื้อแล้วเหรอผมก็อยากเปลี่ยนเสื้อแต่ก็
แต่ว่าแบบไม่ไม่
แต่ว่ากลัวคนจะเห็นเสื้ออันใหม่เราเป็นที่เป็นแบบสวมเข้าไปอันใหม่
ใช่และอย่างหนึ่งคือแบบว่าการที่เราหายไปข้างหลังนานๆอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะคิดถึงเราไง
มัน
อ๋อใช่
เพราะฉะนั้น
ขอเปลี่ยนแจ็คเก็ตหน่อยละกัน
เปลี่ยนแจ็คเก็ตหน่อย
ขอเปลี่ยนแจ็คเก็ตหน่อยครับพี่ผมผมขออะไรมาบังหน่อยครับ
แต่ไม่ต้องกลัวครับเราอยู่วันนี้ครับผม
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าผมเม็ดเยอะนะฮะ
เอออันนี้เขารู้อยู่แล้วค่ะ
เอออันนี้เยอะจริง
เงินเยอะ
นี่ผมจะ
อันนี้คือคืออะไรครับ
Sorry
แต่ผมจะบอกว่าที่กั้นเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบว่ามองทะลุนะ
อ่ะคุณ present
เพราะว่าไอตัวไอตัวผ้าตรงนี้เนี่ยประมาณห้าหมื่นนะครับ
อ่า
กรอบเนี่ยประมาณแสนสอง
มาญี่ปุ่นมาญี่ปุ่น
มาอีกสามแสนทั้งหมดนี้นะครับจะลงชื่อพี่กันไว้หลังคอนเสิร์ตมีการจ่ายนะครับเพราะพี่กันถูกถูกนี่ใช่ไหม
โอ้ทุกวันนี้เขายังใช้ใช้หนี้ไมโครโฟนเขาอยู่เลย
นี่เห็นไม้ไฟเขาหรือเปล่า
อย่าว่าแต่ผมเรื่องนี้คุณก็เหมือนกันนะนี่เขาทำไมใหม่นะทุกคน
ไม้ผมสวยไหมครับ
แล้วไมค์ผมสวยไหมครับ แต่ผมว่าไมค์เราสองคนรวมกันคงสวยไม่เท่า user ที่มีมาใน
จริง
เฉียบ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 
อ่ะอ่ะอ่ะเข้าช่วงต่อไปดีกว่าซึ่งช่วงต่อไปเนี่ยเป็น
ภูมิใจภูมิใจได้แล้วภูมิใจ
ซึ่งช่วงต่อไปเนี่ยเราจะเป็นการนำเสนอ
ครับผม
หนังตะลุ่งไป
คือเราจะเปลี่ยนชุดตรงนี้มันจะดีเหรอ
ไม่ใช่เราแค่ถอดแจ็คเก็ตเอง
ถอดแจ็คเก็ตเหรอ
ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย ต่อไปเราจะมาหากันว่าใครคือ นักร้องเสียงเพี้ยน
ไหน ไหนก้อนอยู่ไหนก้อนอยู่ไหน
เอาคนไหนก้อนคนไหนก้อน
ไหนกัน
อ่ะพี่การชูมือหน่อยพี่การชูมือหน่อยแล้ว
พี่การชูมือพี่การพี่การชูมือ
เอาพี่การหลายคน
วิกเตอร์อยู่ไหน
ไม่ใช่โชกุนนะลูกลิง
อยู่กับฝูงเด็ก
ในนี้มีลิงทั้งหมดกี่ตัว
เอาโชกุนมีกี่ตัวมีโชกุนกี่คน
เหมือนเราอยู่ใน night zoo เลย night zoo
ซาฟารีไนซาฟารี
ซาฟารี
ในนี้มีคนผมยาวคนนึง
อย่าแซวอย่าแซว เฮ้ย อะไรนะ
ในนี้มีหมาป่าด้วย
มาดูสวนสัตว์อเมซอนกัน
ผมเล่นเป็นต้นไม้ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh my god, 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 oh my god.
อุ้ยไฟมืดอะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไร